rồi đi Đeo lên Đeo lên đó lên Thấy Vào lao nè Phương Chắc thơ hạ của Vào lào. Ờ นีี่สวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาเมื่อนี้ก็มาขึ้นเทือนสาวพรวิไลพี่น้องๆแตะอยู่ที่เพื่อนอยู่ที่ชานพันพันบ่เจอิญก็มาบ่ท่านพันดอกพี่น้องเนาะก็มาผูกแขนพันเล็กๆน้อยๆเนาะเพราะว่าทางบ่เจอิญก็ ได้เดินทางมาซ<ส>า,<ส>าในน้อยนึงพอดีเพิ่นทำพิธีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก่อนแล้วพี่น,อน้องเมาวันนี้กะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปผูกแขนน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเล็กๆแน่นอนเลยค่ะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องไปไปเบิ่งไปโชว์น้ำกันเลยเอพีสวัสดีแล้วเลยเดี่ยวเลย่อเดวกับคูกพี่รังก็ได้ไอยู่ bà nha đó khỏi ra thế vào lao nè phu đó thơ hạ của bà lập như đẹp nhau mà.

เงียบๆแต่ม่ดือนไม่ได้ประมาณนิ้ขิดอย่างนี้นายอยากได้ผัวเลยให้นนี้นี่ให้คนดีๆนข้าวได้ยัได้ไม่เห็นได้แ่ดีไรก็แตได้มียเถอะแตเราได้มียงงามตอ้มีแต่บ่าวสาวเอยากได้มียงงามนะงงามเาสิปลูกให้เจ้านี่ มาแม่ไาแล้วกเอมีไทยนี่ขึ้นเือดไมแล้วก็ได้้าวลาลยวไม่ทำไม่กู้ไม่โตงเ้ยมาชักสนดิทูอะไได้ไหถูกใครนก็ดีเราให้

ชาวอนวิลายได้ขึ้นแล้วค่ไหนลมกันใคเ่าไรได้เคือนให่ถ้่ได้ขึ้นได้พี่น้องเลย,ลนยนเยนาะถ้าพอแมพี่น้องเนะอซได้บิง่งหลายๆวิธีเพื่อนๆบ้านใหม่เนาะแต่ว่าเบอร,ร,ร์จนะอยก็ปรทัดเนาะกระด้งมาเนานะขอเถอขอภพเอฟซีเน่ เพราะว่าเรากำลังเดินทางมาฮอดเพื่อนฮอดชานเพิ่นเป็นตัวเองถ่ายอยู่แบบนน้หน่อยเพลินเนาะทีนี้ก็จะหล่อเลยแดดไปขอไปพี่น้องเบิง Uhm. Đấy xe bò kìa Xe bò đấy Cái khuôn khỏi lông này nè Nắc bùn khuôn nữ mau Máu bìa rồi nhanh ขึ้นมา่าทายอยู่นี่ได้ป่ะนี่ขึ้นร้ายค่อนเท่ะอยากทายนี่น่า,นา,นา khua cày vâng này Vâng, <laughs> có khi nào mà thả nó Mà con nay khi nào không Thì cầm lăng cày okay. หุ่ยมัดขอยไว้เห็นยฉันครับบมัดกัได้ดอกหนคู่คนเอาเอาไปยืนตังได้ไหมยเ็นั่งอยอ่เอานั่งกันนั่มาพี่มาพี่ไงเดี๋ยวคอยตั้งกองไว้กัน ปลุกเท่านั้นใครคือมาให้ร่ําให้รวยเด้อค่ะแห่งเป็นอยู่เอา1ีวิไลคือกันให้นอนพันณได้ดีได้เฮือนใหม่แล้วก็เปลี่ยนใหม่แล้วเจ้าเมนแล้วว่ะพันอยู่บ่คืนนี้นะ ตื่นเต้นบ่หรือว่าบได้ฟันเลยบได้นอนเลยนอนมาลับเป็นไงอย่างนอนมาลับโตหันขาโตโอ้อาตไปพอมืคืนกินเหล้าเมาบียร์ชีนอนอนโอ้นอนข้าวขาีนอนเลยสชไปนอนบไดบันนี่โอ้เดี๋ยววานนอนพี่ก่อน khó nhắm vào hai khuôn khuôn này đó khuôn này là tì kia kia đi à... khỏi phải bằng phần hết kín gần ừ, đó ừ. <cười> <cười> phải thay hay ít xí bằng phần hết kín nhớ nhớ đi không nghe nghe kìa ổng hồ tí gành à ได้เช้านะสื่อเนได้เ้านะฮะสวัสดีเอฟซีได้ไหมอบายดมจมือตัวสื่อต้นบ่โออคอยดูท้าสื่อเจ้าขอว่นขอบคะจ้าโอ้ฮะ ลกลูกกินสบายดีีแค่นบางกินมาอดีเอวเกตฝัก็จักฝิงเลยไมอน่ยอยู่นไหนมแดงอยู่ละนยื้กอหมอนนังคลอยออฮยพาลูกตกบันได เป็นเห็กเด,ด,ก,ดกับเถาเห็ดแดงเห็ดแดงบางคำแดงอยู่หันบอ่อน้องชายย่ามันอยู่หันบอ่อแดงนะ่ะนี่บ่อนี่นีน้ำทะเลอยู่หัน,นเด้นอเดีย๋ดวยวก็ไปทางไหน,น,นเด้อเติมเห็ดกระซอยเห็ดเบียกเห็ดงานเนาะอ้าวอ้าวอาวอ้า chịu vinh phuong bằng này chịu tốt vấn này vấn đề cái sân này gọi rất tóc mọi thứ thôi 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 nghe thôi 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 đi thôi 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 มีคนไปหัวไปกินดองเออใชนงอาอลนงลอยนะบมีคอนอยู่เพื่อนเจโดยจะโดย

ปลาปลาจอยครับพกินข้าวกินกินแล้วก็กินมากเนนๆมันอยากคู่วันใหญ่คู่มุตการกินของสดทานจะวอ่นกนจ้าจะอ่านตนจ้าขออยบ้าเปล่ารักนมเปี้าตกับ้าสนั่ง้อยคดอยู่แจเป็นอย่างวันผ่าได้ไหมนี่

mọi sẵn nó vào lên, lên. Mà à, kín, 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 kín. rồi này chắc đéo À ăn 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 đó ăn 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 นี่่ยถอยประกาศนะยบัตรกาศยากมากินตุ๊กแก่เน่ใช่เมอนกินนี่ค่ะแม่น้อยในเรามากิน

คับใหญ่เด้อจะอาบน้ไอเจนุ่งเจนุ่งอะไรบกโอ้ยจักเตียวเลืกระเจีโอ้ยจักเตียวเลืกระเจี๊ตักให้พักอะไักันป เี่พี่น้องคิดนี้คิดว่าไม่มีหลายพี่น้องเนาะขอจบคลิปไปก่อนนะพอแม่พี่น้องไอซเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขอไปน้ำเมเแม่ไกซีเนาะกินเขากัน 走了吧。<music> <music>